พูดถึง SCM ของเราเนี่ยมีจุดเด่นเนี่ยทั้งหมด 4 เรื่องด้วยกันเนี่ยเรื่องแรกเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์เสริมอาหารของเรา ซึ่งเราสามารถที่จะตอบโจทย์กลุ่มผู้บริโภคกลุ่มใหญ่ได้ ซึ่งปัจจุบันนี้เราก็คงทราบดีครับว่าสาธารณสุขทั่วโลกเน้นในเรื่องของการป้องกันโรคมากกว่าการรักษาโรค และในช่วงโควิดที่ผ่านมาเราก็จะพบว่าคนก็จะตระหนักใส่ใจในเรื่องของการดูแลสุขภาพ เสริมสร้างภูมิต้านทานในร่างกายให้แข็งแรงขึ้น เรามีผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการเสริมภูมิต้านทาน จึงทำให้วันนี้ผลิตภัณฑ์ของเราได้รับการยอมรับที่เพิ่มมากขึ้น เรามีผลิตภัณฑ์ในหมวดนี้ถึง 24 รายการด้วยกัน ดูแลทั้งหลอดเลือด ดูแลเรื่องดีท็อกซ์ลำไส้ ดูแลผิวพรรณ ดูแลในเรื่องของความจำ ในเรื่องของสมอง ดูแลทั้ง เรื่องของกระดูกและข้อ ผลิตภัณฑ์ต่างๆ เหล่านี้เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่เป็นจุดเด่นของเรา และเราก็มีผลิตภัณฑ์ทั้งหมด 60 รายการ นอกเหนือจากผลิตภัณฑ์กลุ่มเสริมอาหารแล้ว ยังมีผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในครัวเรือน ผลิตภัณฑ์ใช้ส่วนตัว ผลิตภัณฑ์ดูแลผิวพรรณ ผลิตภัณฑ์เพิ่มผลผลิตทางด้านการเกษตร และผลิตภัณฑ์สินค้าเทคโนโลยี และผลิตภัณฑ์ในกลุ่มต่างๆ เหล่านี้ทำให้วันนี้เรามี นวัตกรรมที่โดดเด่นทำให้เราสามารถที่จะสร้างยอดธุรกิจให้เติบโตได้ เรื่องที่ 2 ที่เราโดดเด่นมากๆ ก็คือเรามีระบบพัฒนาคนที่แข็งแรง ที่เรียกว่า ซัคเซสมอร์ Leadership Academy ซึ่งการพัฒนาคนเนี่ยเป็นหัวใจสำคัญที่จะช่วยทำให้คนสามารถที่จะเติบโตเพิ่มมากขึ้นได้ ถ้าเขามี mindset ที่ถูกต้อง มีความรู้มีความสามารถนะครับที่ถูกยกระดับขึ้น ก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จเพิ่มมากขึ้น และระบบพัฒนาคนของเราเราได้พัฒนาคนไปแล้วมากกว่า 300,000 คนด้วยกัน และเรื่องที่ 3 ที่เราโดดเด่นนั่นก็คือแบรนด์ของ SCM ได้รับการยอมรับอย่างมากในระดับ AEC จนเราสามารถที่จะขายสินค้าของเราผ่านตัวแทนจำหน่ายไปถึง 6 ประเทศด้วยกัน นั่นก็คือประเทศพม่า ประเทศลาว กัมพูชา เวียดนาม มาเลเซีย และก็ประเทศสิงคโปร์ เมื่อแบรนด์ของเราได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้น สินค้าของเราได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้น โอกาสทางธุรกิจของเราได้รับการยอมรับเพิ่มมากขึ้น ตรงนี้แหละเป็นจุดที่ทำให้ SCM ของเรามีโอกาสที่จะเติบโตใน step ถัดไป และเรื่องที่ 4 นั่นก็คือความแข็งแรงของคนนักธุรกิจในองค์กรของเรา ว่าเราสามารถสร้างวัฒนธรรมองค์กรที่แข็งแรงตลอดระยะเวลา 7 ปีที่ดำเนินธุรกิจ แต่ละคนรับรู้ถึงค่านิยมที่ถูกต้อง ภาวะผู้นำที่ดี ดังนั้น 4 จุด ที่เป็นจุดเด่นของ SCM ที่จะทำให้ธุรกิจของเราเนี่ยเติบโตต่อไป และก็ธุรกิจของเราจะมีความมั่นคงระยะยาว ขอให้เชื่อมั่นกับ SCM ครับ
ธุรกิจของ SCM เนี่ยต้องบอกว่าเป็นที่น่าสนใจนะฮะ key หลักๆก็คือเรื่องของตัวบริษัทเองที่มีความพร้อมนะฮะคำว่าความพร้อมเนี่ยเรามองเรื่องของซอฟต์แวร์แล้วก็ฮาร์ดแวร์ ในแง่ของซอฟต์แวร์ก็คือบริษัทเนี่ยเป็นบริษัทซึ่งมี passion ในการดำเนินกิจการนะฮะแล้วก็มีเรื่องของ culture ที่ได้รับการปลูกฝังมาอย่างต่อเนื่องนะครับ ในส่วนของฮาร์ดแวร์นะฮะ บริษัทเป็นบริษัทซึ่งมี Product ซึ่งเกิดจากการ R&D นะฮะแล้วก็มีหลาย Category ซึ่งสามารถทำให้ NetworkMarketing ของตัวเองเนี่ยสามารถขายออกไปได้นะฮะอีกส่วนหนึ่งในแง่ของฮาร์ดแวร์ก็คือตัว Product นะครับ นอกจากตัว Product ก็คือเรื่องของ Network นะฮะปัจจุบันบริษัทมี Network เกือบ 200,000 ราย มีสาขากว่า 23 สาขานะฮะแล้วก็มี Distributor ใน 6 ประเทศนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นกำลังสำคัญซึ่งพร้อมที่จะเติบโตนะครับ ในแง่ของ ฮาร์ดแวร์ถัดมานะฮะที่เป็นจุดแข็งก็คือเรื่องของโรงงานการผลิตนะครับที่ผ่านมาบริษัทเนี่ยมีการว่าจ้าง OEM ในการผลิตนะฮะเพราะฉะนั้นในแง่ของกำไรต่างๆก็drop หล่นหายไประหว่างทางนะฮะแต่ใน วิสัยทัศน์ของทางฝ่ายบริหารจัดการเนี่ยก็จะมีเรื่องของการ set up โรงงานขึ้นมานะซึ่งตรงนี้ก็จะช่วย improve ในแง่ของอัตราการทำกำไรของบริษัท ในส่วนของเม็ดเงินในการ ระดมทุนนะครับอย่างที่เรียนคือตัวโรงงานเนี่ยบริษัทก็มีการใส่เงินลงไปเรียบร้อยแล้วนะฮะส่วนที่เหลือเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของการ renovate สาขานะครับเรื่องของการ เป็น working cap นะแต่สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือแบรนด์ที่บริษัทจะได้จากการเข้าจดทะเบียนนะครับเพราะนักธุรกิจเครือข่าย ทำธุรกิจบนฐานความเชื่อมั่นนะครับเพราะฉะนั้นในเรื่องของความเชื่อมั่นเนี่ยจะเป็นส่วนสำคัญในการผลักดันธุรกิจ ผลประกอบการนะครับบริษัทธุรกิจ MLM เนี่ยเป็นบริษัทซึ่งมี gross profit ค่อนข้างสูงนะฮะอยู่ประมาณ 70% ขึ้นนะฮะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นค่าใช้จ่ายหลักก็คือเรื่องของค่าคอมมิชชั่นที่จ่ายให้กับนักธุรกิจเครือข่ายนะฮะ โดยทั่วๆไปเนี่ยในแง่ของ net margin ก็อยู่ประมาณ 5-7% นะครับ แต่อย่างไรก็ดีในส่วนของตลาดส่งออกเนี่ยเป็นตลาดซึ่งบริษัทสามารถที่จะ capture margin ได้ประมาณสัก 20-25% แล้วก็สะท้อนลง bottom line เลย เพราะฉะนั้นตรงส่วนนี้ก็จะทำให้ overall net margin ของบริษัทเนี่ย improve ได้ดีขึ้นนะครับ